ยินดีต้อนรับสู่ Auto Rush วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงทางยุทธวิธีที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดจากยุโรปในปี 2025 นั่นคือ Airbus H225M Caracal หรือที่รู้จักกันในชื่อ EC 725 เฮลิคอปเตอร์ลำนี้เป็นผลงานขั้นสุดของเทคโนโลยีการบินทหารจาก Airbus ที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับภารกิจที่ท้าทายที่สุดในสนามรบยุคใหม่ H225M Caracal ได้รับการพัฒนาโดย Airbus Helicopter และถูกใช้งานโดยกองทัพหลายประเทศทั่วโลก ทั้งฝรั่งเศส บราซิล มาเลเซีย อินโดนีเซีย และอีกหลายประเทศเนื่องจากความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืน ภายใต้ทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงทหารหน่วยรบพิเศษภารกิจช่วยเหลือทางมนุษยธรรมหรือการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ขัดแย้ง ในปี 2025 H225M ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญไม่เพียงแต่เพิ่มความแข็งแกร่งของโครงสร้างตัวเครื่องเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำทาง และการเพิ่มขีดความสามารถด้านการสื่อสารเพื่อให้สามารถประสานงานกับหน่วยรบภาคพื้นดินและทางอากาศได้อย่างไร้รอยต่อ ตัวเครื่องมีความยาวประมาณ 19.5 เมตร ใช้ใบพัดหลัก 5 แฉกที่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตแบบพิเศษ ซึ่งมีความทนทานสูงและสามารถลดแรงสั่นสะเทือนได้ดี ช่วยให้การบินเป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์คู่เทอร์โบเมซ่ามากิล่า 2A1 ให้กำลังขับรวมกว่า 4,400 แรงม้า ทำให้สามารถบรรทุกได้ถึง 28 ทหารพร้อมอาวุธครบมือหรือสัมภาระหนักหลายตันได้โดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ความเร็วสูงสุดของ H225M อยู่ที่ประมาณ 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ 850 กิโลเมตร โดยสามารถเพิ่มระยะได้ด้วยถังเชื้อเพลิงเสริม ทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจระยะไกลหรือในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องใช้ความรวดเร็วในการตอบสนอง ห้องนักบินมาพร้อมกับระบบแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ HUD และหน้าจอ MFD ทำให้นักบินสามารถควบคุมและมองเห็นข้อมูลการบินได้อย่างชัดเจนแม้ในสภาพแสงน้อย รวมถึงระบบป้องกันตนเองแบบครบวงจร เช่นระบบเตือนภัยจากเรดาร์เครื่องรบกวนคลื่นอินฟราเรดและระบบยิงแฟลร์อัตโนมัติเพื่อหลีกเลี่ยงขีปนาวุธนำวิถีจากภาคพื้นดิน ในด้านการติดอาวุธ H225M Caracal สามารถติดตั้งปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร หรือ 12.7 มิลลิเมตร บริเวณประตูด้านข้าง และสามารถดัดแปลงให้รองรับจรวดนำวิถีหรือระบบยิงจากอากาศสู่พื้นดินได้ตามภารกิจที่กำหนด โดยเฉพาะในภารกิจส่งหน่วยรบพิเศษเข้าโจมตีเป้าหมายสำคัญ ที่สำคัญที่สุดคือความน่าเชื่อถือและความปลอดภัย H225M มีระบบควบคุมแบบ Fly-by-Wire ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมทิศทางได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพการที่ไม่เอื้ออำนวย และยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนหรือเครื่องบินรบผ่านระบบ Data Link เพื่อประสานภารกิจแบบเครือข่ายเต็มรูปแบบ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา H225M ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นเครื่องบินที่ไว้วางใจได้ในสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจช่วยชีวิตในเขตภัยพิบัติ ภารกิจตอบโต้การก่อการร้าย หรือแม้แต่ภารกิจลาดตระเวนในแนวหน้าของสนามรบ เฮลิคอปเตอร์ลำนี้จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะทางอากาศทั่วไป แต่เป็นหัวใจสำคัญขององค์การปฏิบัติการทางทหารสมัยใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว ความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพสูงสุดในทุกภารกิจ ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Auto Rush เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดล้ำเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า